รูปแนวที่ลูกค้าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรูปแนวที่ลูกค้าชอบ มันก็เหมือนคนเราอ่ะกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวทุกวันวันแรกกินมันก็อร่อยหรอกพอกินทุกวันทุกวันมันก็เบื่อลูกค้าก็เหมือนกันครับก็เห็นโพสต์คุณโพสต์เดิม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 ทุกวันเขาก็เบื่อ นึกภาพออกไหม อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนแนวในการโพสต์บ้างนี่คือเรื่องของรูป ใครฟังมาสองอย่างนี้แล้วเคลียร์แล้วบ้างครับ กดเลขสามครับ กดเลขสาม ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเคลียร์นะผมพูดไปเรื่องของการเขียนแคปชั่นการเขียนคอนเทนต์เรื่องของรูปผมพูดไปหมดแล้วนะครับสามหัวข้อในการทำคอนเทนต์คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาจบกันที่หัวข้อสุดท้ายนะครับคือเรื่องของการทำวิดีโอ นะครับ ก่อนจะไปเข้าการทำวิดีโอเดี๋ยวให้ดู ad ที่มีจุดขายก่อน ad ที่มีจุดขายดูอย่างไรถึงมีจุดขาย อ่ะ ให้ดู ad ตัวนี้ครับ ad ตัวนี้สังเกตเห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ อ่าสามเหตุผลที่คุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ Affiliate Marketing เห็นไหมครับเริ่มมาถึงปุ๊บเขาก็พูดถึงการตั้งคำถามมาก่อนเลยข้อดีของ ad ตัวนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรหรอกคือมันเน้นเรื่องสี สีมันสวยนะครับแล้วก็ไอเดียของเขาคือการเอารูปสี่รูปมาต่อเรียงเป็นรูปเดียวเพื่อให้มันกินพื้นที่การลงโฆษณามากขึ้น นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ad ad ดีๆนะครับสักตัวหนึ่งอ่ะให้ดู ad ตัวนี้แล้วกัน คุณเห็น ad ตัวนี้อ่ะดูแว็บแรกก่อนดูแว็บแรกเสร็จปุ๊บ คุณคิดยังไงครับ ขายอะไร
ยา
เห็น ad ตัวนี้แว็บแรกแล้วขายอะไรครับ เออขายอะไร ad ตัวนี้ เอาตรงๆไหมผมดู ad ตัวนี้แว็บแรกอ่ะ ผมเข้าใจว่าแม่งอย.ห้ามกินอะไรสักอย่างอ่ะ ผมเลยรีบคลิกเข้ามาดูเลย นึกภาพออกไหม เฮ้ยมันมีรูปกากบาทอ่ะมันบอกว่าห้ามทานเด็ดขาดผมก็รีบคลิกเข้ามาดูเลยผมผมเข้าใจว่าสงสัยอย.แม่งประกาศว่าอันนี้เป็นสินค้าต้องห้ามป่ะวะ เลยรีบคลิกเข้ามาดู ดูไปดูมาอ้าวเฮ้ยไม่ใช่นี่ว่าอันนี้มันเป็นขายของนี่ เออมันเป็นขายของครับมันเป็นสินค้าเพิ่มน้ำหนักครับ แสดงว่าที่เขาบอกว่าห้ามทานเด็ดขาดคือใครห้ามทานครับ
คนอ้วน
คนคนปกติที่อยากเพิ่มน้ำหนักก็ไม่ต้องทานแต่คนผอมมาควรทานนึกภาพไหม เออนึกว่าข่าว งั้นลองคิดกันในอีกมุมหนึ่งที่เป็นไอเดียนะครับคือสมมติเราเอาคำว่าห้ามทานเด็ดขาดแล้วก็เอากากบาทออกคุณคิดว่าจะมีคนคลิกไหมครับ คิดว่าจะมีคนคลิกไหม ผมเชื่อนะไม่มีใครคลิกหรอกถ้ามันบอกว่านี่คือสินค้าเพิ่มน้ำหนักสำหรับคนอยากอ้วน ไม่มีใครคลิกหรอกครับแต่พอมันบอกว่ายาโอ้โหคนรีบพุ่งทะยานเข้าไปเลย คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับหลักจิตวิทยามนุษย์เนี่ยอะไรที่ห้ามเนี่ยเหมือนยิ่งยิ่งให้ทำ เหมือนเขาบอกสิบแปดบวกห้ามคลิกคลิกไหมครับโอ้โหรีบคลิกให้ไวเลยสิบแปดบวกห้ามคลิก อ่าผมเชื่อเลยมีในนี้หนึ่งคนแน่ๆสิบแปดบวกห้ามคลิกเนี่ย บางคนรีบคลิกให้เร็วเลย เนี่ยอะไรยิ่งห้ามยิ่งทำ ถูกไหมครับ <laughs> นี่คือไอเดียการทำคอนเทนต์นะคุณดูดิรูปก็ไม่ได้สวยอะไรหรอกไม่เอากระบาดไปคาดปึ๊ดแค่นั้นละขายดีเลย นะครับ สองนะครับให้มาดูหมอนดูดวิญญาณครับ คุณดูนะอันนี้ขายอะไรครับขายหมอนยางพารา แต่ลองอ่านดูครับมันเขียนว่าหมอนดูดวิญญาณผมผมอ่านครั้งแรกที่ผมรีบคลิกเข้าไปดูเลยนะ แม่งดูดวิญญาณนี่มันดูดยังไงวะ มันใส่ยานอนหลับหรือเปล่า ถ้าเขาเขียนว่าหมอนสุขภาพดีเนี่ยคุณคิดว่าจะมีคนมีคนในนี่ไหม คนคลิกไหม อาจจะไม่มีคนคลิกก็ได้หรือถ้าบอกว่าหมอนยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่ามีคนคลิกไหมไม่มีหรอกแต่อันนี้คือทักษะในการเขียนแคปชั่นไงครับหมอนดูดวิญญาณ เออคนก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ้ามันดูดยังไงอะ เห็นไหมครับขายหมอน สองหมื่นเจ็ดพัน ไลค์คอมเมนต์หมื่นกว่า ขายหมอนนะ นี่ขายหมอนนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ไลค์นะครับคนคอมเมนต์ หนึ่งหมื่น โอ้พระเจ้า ผมถามคุณขายของเนี่ยคนยังไม่ไลค์ขนาดนี้เลยยังไม่คอมเมนต์ขนาดนี้เลยนี่แค่ขายหมอนนะครับหมอนยางพารา ตอนนี้ work from home เนี่ยคนก็น่าจะซื้อหมอนไปนอนที่บ้านกัน ก็ไม่รู้ทำอะไรนอนอย่างเดียวถูกไหมเออ อ่าดูต่อมาครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือมันปูนะครับอันนี้ก็บอกใช้มันปูกุ้งแท้ๆถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไข่เพียง สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆผมเคยพูดถึงเรื่องของหลักการตั้งชื่อแฟนเพจนะผมบอกว่า เวลาตั้งชื่อแฟนเพจเนี่ยให้ตั้งไปเลยว่าให้ขึ้นต้นด้วยชื่อแบรนด์แล้วตามด้วย keyword หรือว่าขึ้นด้วย keyword แล้วตามด้วยชื่อแบรนด์ก็ได้เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยคนมันจะได้ search หาเราแล้วผมยังจำไอ้ลูกศิษย์คนนี้ได้แม่นเลย ลูกศิษย์คนนี้เนี่ยตั้งชื่อแฟนเพจว่า What a Crab อะไรคือปู อะไรคือปูนะครับเสร็จแล้วเนี่ยลูกศิษย์คนนี้มาถามผมว่าทำไมไม่มีใคร search หาเขาเลย ผมถามจริงๆครับวันนี้คนที่ดูไลฟ์สดผมเนี่ยหิวอ่องปูจะ search ไหมครับ What a Crab ในห้องเนี้ยจะ search ไหม What a Crab โอ้โหวันนี้กินอ่องปูไว้หิวอ่องปูไป search กันเถอะ What a Crab ไม่มีใคร search หรอกครับส่วนใหญ่อะมันก็ search ตรงๆไปเลยอ่องปูมันปูถูกไหม ลูกค้าเลยมาตกเพจนี้หมดเลยครับ อ่องปูมันปู by ชิคนี่ชิค อืม <laughs> นี่คือวิธีการตั้งชื่อแฟนเพจอย่างง่ายๆ คุณดูเนี่ยขายอ่องปู หมื่นสามพัน ไลค์ยอดคอมเมนต์ สองพัน นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ อ่ายังเบเบยังเบเบมาดูอีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็น trick การขายอาหารเสริมในยุคปัจจุบันครับ คือแทนที่จะไปบอกตรงๆว่าเราขายอาหารเสริมอาหารเสริมเราช่วยเรื่องอะไรเขาก็มาทำเป็นรูปเป็นนิทาน อ้วนแล้วหนักใคร เออสรุปแล้วอ้วนแล้วหนักใครครับ รู้สึกไหมนอกจากมันจะหนักที่ตัวเราแล้วมันยังไปหนักที่หัวคนอื่นด้วยนะ อ่า สรุปแล้วคอนเทนต์นี้ขายอะไรครับ คอนเทนต์นี้ขายยาลดความอ้วนนะครับแต่ทำเป็นระบบนิทานครับให้คนค่อยๆอ่านแล้วไปเฉลยที่รูปสุดท้ายครับ ไม่ขายตรงๆแต่ขายอ้อมๆแล้วคอนเทนต์แบบนี้คนแชร์ให้ด้วย เออคุณว่าแบบนี้ดีไหม เนี่ยคือหลักการทำคอนเทนต์ผมกำลังถึงบอกว่าทำไมควรหาไอเดียก่อน ตอนเช้าเนี่ยข้อแรกเลยที่ผมบอกคือหาไอเดียก่อน หาไอเดียเพื่ออะไร หาไอเดียเพื่อที่จะได้ไปดูชาวบ้านเขา ว่าตอนนี้โลกอะมันไปถึงไหนแล้วเขาเขียนคอนเทนต์กันแบบไหนแล้วเรายังมาเขียนทื่อๆแบบเดิมๆอะสินค้าคุณดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ให้ซื้อของคุณหรอก คุณต้องมีไอเดียหน่อยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ไปเร็วๆเลย อ่ะคุณดูอันนี้ก็ได้อันนี้ขายเสื้อ คุณดูนะ อันนี้เพจชื่อว่าเขาทีเขาทีนะครับ เป็นเพจทำพวกเสื้อ custom ลองไปดู เพจนี้ผมแนะนำให้จดชื่อเพจนะครับ แล้วไปดูเขาทำคอนเทนต์ เพจนี้ทำคอนเทนต์ดีมาก แล้วชอบทำคอนเทนต์วิดีโอด้วย อ่ะคุณลองอ่านคอนเทนต์เขานะ โอ้ นี่มันสวรรค์ของคนกระสันอยากทำเสื้อชัดๆ ผมก็คิดในใจนะ อ้าว แล้วถ้าเกิดไม่กระสันนี่ทำเสื้อไม่ได้ใช่ไหม โอ้ พระเจ้าตัวเดียวก็ทำ โอ้ พระเจ้าราคาเริ่มต้นแค่สามร้อยบาท นะครับ แล้วคุณดูลองดูสีสันดิ สีสันเขาได้นะ คอนเทนต์เขาอะนะครับ นี่มันสวรรค์ของคนสั่งทำเสื้อ เขาเล่นโดยใคร โดยใช้แคปชั่นนี้ในการเล่นนะครับ ตัวเดียวก็ทำได้ เริ่มต้นแค่สามร้อย สามร้อยก็ทำได้แล้ว นึกภาพไหม อ่า ต่อมานะครับ เคยเจอ ad แบบนี้ไหม ad แบบนี้ก็เป็น ad อีกแบบประเภทหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำว่ามันดีนะครับ ดีตรงที่ว่า ad แบบนี้จะเน้นการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ทางความคิดนะครับ หรือ ad mindset ผมชอบเรียก ad พวกนี้ว่า ad mindset ทำไมมันจึงชื่อว่า ad mindset รู้ไหมครับ เพราะมันจะไม่ได้บอกว่ามันขายอะไรโดยตรง แต่มันจะพูดเป็นนัยยะว่าถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วจะได้ผลยังไง นึกภาพไหมคุณดูดิ รูปซ้ายยิง ad มั่วๆ มันก็เอาเป็นรูปคนเอาเงินไปทิ้งถังขยะ แล้วรูปขวาก็เอาเป็นเป็นผู้หญิงอะถือกล่องกล่องพัสดุ ดูแบบนี้แว็บแรกคิดว่าไงครับ เออ ดูแบบนี้แว็บแรกคิดว่าไงครับ อ๋อ รู้เลยว่าถ้ายิง ad กับเพจนี้นี่แสดงว่าไงครับ จะต้องขายดีแน่ๆ เนี่ยมันไม่ต้องพูดตรงๆหรอกครับ แต่ใช้วิธีการคือปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ทางความคิด แล้วก็ทำให้เขาฉุกคิดโดยการใช้รูปหรือคอนเทนต์ขยี้ปัญหาของลูกค้า นะครับ เราจะเจอแบบนี้เยอะมากอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นี่ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่จุดพีคเลย เห็นรูปนี้ครั้งแรกแล้วคิดว่าเขาขายอะไรครับ อ่ะให้ดูก่อนเนี่ยรูปนี้เห็นครั้งแรกแล้วคิดว่าเขาขายอะไร ใครคิด ใครคิดว่ารูปนี้ขายแซนด์วิชบ้างกดหนึ่ง เออ ใครคิดว่ารูปนี้ขายแซนด์วิชบ้างกดหนึ่ง นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนโดยส่วนใหญ่ไม่รู้นะ เห็นแวบแรกเนี่ยผมยังเข้าใจว่ามันขายแซนด์วิชนะครับ แต่พอลองมานั่งอ่านแล้ว เอ้าเฮ้ย ไม่ใช่ขายแซนด์วิชนี่หว่า เขาบอกว่าคนที่กำลังมองหามื้อเช้าหรือรายได้พิเศษ ว้าว สุดๆ สูตรเด็ดน้ำสลัดโบราณ นะครับ คอร์สทำแซนด์วิชครับ อันนี้มันขายคอร์สทำแซนด์วิชครับ ปรากฏว่าไอ้คอร์สทำแซนด์วิชมีคนกดไลค์ เจ็ดหมื่นสองพัน ไลค์ครับ คอมเมนต์ เก้าพันแปดร้อย แชร์ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับ โอ้โห พระเจ้า ตั้งแต่ยิง ad มาเคยได้ยอดไลค์ขนาดนี้ไหมครับนี่นี่ขายแซนด์วิชนะฮะเจ็ดยอดไลค์เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะครับยอดไลค์เจ็ดหมื่นหนึ่ง โอ้พระเจ้าแต่พอไปอ่านคอมเมนต์แค่นั้นแหละโอ้โหฮากากเลย เชื่อไหมไปอ่านคอมเมนต์มีทุก ทุกคนนะครับคอมเมนต์ในแนวทางเดียวกันหมดเลยว่า เอาห้าชิ้นค่ะ เอาสิบชิ้นค่ะอยู่โซนนี้ส่งไหมคะ <laughs> สรุปแล้วสื่อสารถูกต้องไหม คนกดไลค์เยอะคอมเมนต์เยอะแต่ปรากฏว่าลูกค้านี่คนละกลุ่มเลยนะครับ ผมว่าถ้าผมเป็นเจ้าของเพจเนี่ยผมไม่ขายผมไม่ขายและไอ้สูตรทำแซนด์วิชเนี่ยผมขายแซนด์วิชรวยกว่า เพราะมีแต่คนไปคอมเมนต์บอกเอาห้าชิ้นค่ะเอาสิบชิ้นค่ะส่งไหมคะอยู่โซนนี้ อ่าฟู้ดแพนด้าสั่งได้ไหม นะครับเออแสดงว่าคอนเทนต์นี้ประสบความสำเร็จไหมครับไม่ประสบความสำเร็จนะ นี่คือผมเอาตัวอย่างคอนเทนต์ที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จมาให้ดูนะ เออ นะครับบ้านพิมพ์วุ้นแม่พิมพ์ซิลิโคนทำขนมน่ารักจะๆอะไรของมันเนี่ย นะครับ อ่ะมาดูอันนี้ครับอันนี้จะไม่งงเหมือนอันเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดคนไม่ได้อ่านข้อความจะไม่รู้เลยนะว่าไม่ได้ขายแซนด์วิชแต่อันเนี้ยเห็นปุ๊บรู้เลยอ๋อนี่มันขายอกไก่แน่ๆมันเขียนเลยอกไก่กรอบกรอบเขียนมางี้เราก็รู้แล้วลีนอร่อยไร้ไขมันโอเคแบบนี้จบนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างการทำคอนเทนต์ที่เคลียร์กับการทำคอนเทนต์ที่ไม่เคลียร์และลูกค้าก็จะเข้าใจผิดนะครับ อ่าไปเรื่อยๆครับอ่าเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้เยอะนะมาดูอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เยอะนะครับ อันนี้ก็เยอะ อันนี้เนี่ยคนกดไลค์สองแสนครับ คนกดไลค์สองแสนนะครับแชร์ แปดพันหกร้อย เอ้ยไม่ใช่ดิคอมเมนต์ แปดพันหกร้อย แชร์ สามพันห้าร้อย ถือว่าเยอะมากเลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ กดไลค์ สองแสน แชร์ไอ้คอมเมนต์ แปดพันหกร้อย แชร์ สามพันห้าร้อย มาดูกันครับว่าเขาเขียนคอนเทนต์ยังไง หนึ่งเขาบอกว่าหมดยุคกินยาลดนอนอแล้ว นอนอนี่คืออะไรครับ น้ำหนักถูกไหม แสดงว่ากลุ่มคนที่เขาจับคือใครครับ กลุ่มคนที่เขาจับคือใครครับ คือคนที่มีปัญหาเรื่องความอ้วนหรือคนที่มีปัญหาว่าเฮ้ยกินยาลดน้ำหนักมาหลายตัวแล้วกินแล้วไม่ลดนี่คือกลุ่มคนที่เขาจับ สองนะครับเขาก็แนะนำก่อนว่าเขามีสินค้าอะไรตามลูปที่ผมบอกเลยคือแนะนำสินค้าหรือบริการ แล้วเขาก็ตีไปเลยว่ารสนี้หมายถึงอะไรรสนี้เขาบอกช็อกโกแลตแปลว่าอิ่ม เมลอนแปลว่าอร่อยสตรอเบอรี่ครีม นมหอมแล้วก็กล้วยผิวสวยเห็นไหม อ่า ทั้งคอนเทนต์มีแค่นี้ครับ fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่คนคอมเมนต์เป็นแสนครับคนคอมเมนต์เป็นเอ่อคนคอมเมนต์เป็นเป็นเกือบหมื่นนะครับคนกดไลค์เป็นแสน เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับหนึ่ง ad ตัวนี้มีจุดเด่นเรื่องสีครับ คุณสังเกตไหมสีเขาได้ สองเขารู้จักการทำ headline ครับคือมีข้อความพาดหัว อ่ามีข้อความพาดหัว แล้วก็ผมบอกเลยว่า ad ตัวนี้ถ้าลงทุนจริงๆยอดไลค์ระดับ สองแสน เนี่ยน่าจะยิง ad เป็นล้านนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย ad ตัวเนี้ยโพสต์เดียวน่าจะยิงเป็นล้านไม่งั้นคนไม่กดไลค์ระดับนี้หรอก สองแสน ไลค์ อ่ะจบนะครับเดี๋ยวให้ดู ad แปลกๆบ้าง อ่ะคุณเห็นคอนเทนต์นี้เราลองอ่านข้อความครับ เขาเขียนคำว่าครีมขี้เกียจ เห็นไหมครีมขี้เกียจ ผมเห็นคอนเทนต์นี้ครั้งแรกผมว่ารูปมันก็ไม่ได้สวยนะ แต่พออ่านคอนเทนต์แล้วอ้าวอะไรวะครีมขี้เกียจอ๋อ มันคือการที่เอาทุกอย่างมารวมในกระปุกเดียวแล้วก็โบ๊ะหน้าได้เลยแล้วก็ไปนอน for men for men นะฮะขี้เกียจสำหรับผู้ชาย มันเล่นคำว่าครีมขี้เกียจสำหรับผู้ชายนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ อันนี้ก็ไอเดียดีนะอันนี้คือทำเป็นรูปแบบยาวๆแล้วเอามาทำ ad แบบสไลด์ อ่ะให้ดู ad จีนบ้าง ad จีนเป็น ad ประเภทหนึ่งที่ผมชอบยกตัวอย่างเวลาไปสอนนะครับ เพราะ ad จีนเราจะเห็นการเขียนคอนเทนต์ของคนจีนเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตทานน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ คุณลองดูนะในรูป โดรนถ่ายภาพ จุดเด่นของโดรนถ่ายภาพนี้คืออะไรครับ คนไม่ได้สนใจตัวโดรนหรอกครับคนสนใจราคาที่อยู่กลางรูป หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท หรือด้านขวามือเนี่ยแท็บเล็ตเห็นไหม หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เห็นไหมมันขายแค่เก้าร้อยเก้าสิบแปดเองแต่คุณสังเกตว่า ad จีนเนี่ยจะดูไม่ยากนะครับ มันจะเขียนแปลกๆมันจะชอบใช้ Google Translate ในการแปล งงไหมไม่งงนะ คุณสังเกตเดี๋ยวพวกนี้มันจะเขียนเลยอ่ะลดล้างสต็อกขายราคาทุน เนื่องจากการเช่ากล้าร้านหมดอายุเห็นไหมเขียนว่ากล้าร้านนะ เจ้าของบ้านให้เวลาสามวันมาล้างสต็อกสินค้าทั้งหมดศูนย์กำไรขายเป็นราคาทุนแบบนี้นี่คือเขียนแบบเหมือน Google Translate แปลมา ถ้ายังไม่ชัดให้ดู ad ตัวนี้ครับ แล้วลองอ่านครับ จำนวนไม่มากคาดว่าภายในสองวันจะขายให้หมด ผมถามว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนไทยคุณจะเขียนไหมจำนวนไม่มากคาดว่าภายในสองวันจะขายให้หมด เสื้อหนังผู้ชายเคาน์เตอร์สิ้นสุดการขาย ผมอ่านจบแล้วผมคิดในใจเลยคืออะไรวะ เสื้อหนังผู้ชายเคาน์เตอร์สิ้นสุดการขาย แล้วเขียนไม่เข้าใจไม่พอนะครับมีคนไทยไปคอมเมนต์ว่าเอาไซส์ M ครับ เอาไซส์ L ครับ ฮาเลยครับทีนี้ เออ คือแม่งเขียนคอนเทนต์แบบนี้แต่ขายได้อะอดีตงงไหมล่ะคนจีนน่ะใช้ Google Translate แล้วยิง ad มาขายของคนไทยอะนะครับ อันนี้ ad เอ่อ อันนี้ ad ขายพวกพวกคาสิโนนะครับเหมือนชวนให้คนไปเล่นพนันนี่ผมเพิ่งเจอแล้วผมก็ตลกมากว่ามันรอดมาได้ไง นะครับพนมยี่ลำเป็นชาวและนักธุรกิจเผยเขาว่าเขาสร้างรายได้สิบห้าล้านเขาอ้างว่าทุกคนสามารถทำได้และแสดงใน Today Show ว่าทำได้อย่างไรแล้วแม่งก็เอารูปใครมาก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่จ่าพนมแล้วก็มีรูปรถโรลส์รอยกับเงินเห็นไหม แล้วคนไม่รู้เรื่องก็คลิกนะครับแล้วมีคนไปคอมเมนต์ด้วย คลิกแล้วเด้งไปที่ไหนครับเด้งไปที่ Instagram แล้ว Instagram นั้นก็จะเป็นพวกคาสิโนออนไลน์อ่ะ อ่าเนี่ยคือวิธีการยิง ad ของพวกที่ทำพวกคาสิโนนะครับ อ่า คราวนี้มาดูกรณีศึกษาเรื่องวิดีโอคอนเทนต์บ้าง เรื่องวิดีโอคอนเทนต์ วิดีโอคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวผมมีวิดีโอให้ดูหนึ่งตัวนะ แล้วเดี๋ยวดูวิดีโอนี้จบผมจะบอกแหล่งในการผลิตวิดีโอนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอจบเรื่องนี้ปุ๊บสรุปเรียบร้อยผมก็จะกลับมายิง ad ต่อ ใครฟังมาถึงตอนนี้แล้ว get เรื่องการทำคอนเทนต์ค่อนข้างมากแล้วบ้างพิมพ์คำว่าโอเคครับ พูดไปหมดแล้วนะเขียนข้อความแคปชั่นรูปภาพอะไรผม สอนไปหมดแล้วนะคราวนี้มันเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างวิดีโอที่ดีกันนะครับสักตัวหนึ่ง อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดวิดีโอให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นวิดีโอขายเสื้อผ้าของ จี คิว นั่นเอง
พี่อยากให้เรามองว่าเราไม่ใช่คู่แข่งกัน
น่าจะได้ยินเสียงเนาะ
เนาะ สบายๆกันดีกว่า ถ้าน้องได้พี่ก็โอเคนะหรือถ้าพี่ไม่ได้
เอ่อแล้วคนที่ผมจะเลือกเข้าทำงานก็คือ คนนี้ครับ
ผมอยากรู้เหตุผล
เพราะเขาใส่ จี คิว
จี คิว คืออะไร
และนั่นคือเหตุผลข้อที่สองที่ผมไม่ได้เลือกคุณ จี คิว คือเสื้อเชิ้ตขาว
อ๋อคือ เลือกคนที่เสื้อ เปลือกมากครับ
ผมเลือกคนที่เสื้อ แล้วอยากรู้ไหมทำไมต้องเป็น จี คิว
ไม่อยาก
จี คิว เป็นเสื้อที่ไม่ต้องรีด
แค่นี้
ถ้าไม่ต้องรีด เขาก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น มาทำงานเร็วขึ้น ใช่ไหม
ครับ
ตะเข็บเสื้อก็มีรอยยับ
ตรงไหน
ตรงนี้ไง แล้วคุณดูของเขา คุณเป็นคนไม่ละเอียด ช่วย เขาใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดมาทำเสื้อ
ซีเรียสไปเปล่า
คุณใช้เวลาเลือกเสื้อก่อนออกมาทำงานนานแค่ไหน
ก็ เฮ้ยตัวเอง วันนี้เขาไปไหนนะ
สาทรไง
ไปเจอใคร
ประทีป
คุณประทีปประทีปเขาเป็นใครตำแหน่งอะไรอายุเท่าไหร่
กูจะไปรู้ไหม
ต้องต้องดูมีลูกเล่นมีเส้นสายมี vision และต้อง ตัวตนสะท้อนตัวตนดีไซน์สะท้อนตัวตน
เลย
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
มึงอะสเลอ
ไม่ต้องไม่ต้องแสดงความคิดเห็นเลย
บริษัทเขาอยู่สาทร มันก็ต้องมีรสนิยมป่ะมึง
มึงรู้จักคำว่าดีไซน์ไหมอ่ะถามจริง มึงไม่รู้ไง มึงไม่อ่านหนังสือไง สี่สิบนาที
แล้วคุณ คุณไม่ต้องเลือก เพราะเสื้อทุกตัวของคุณเป็นเสื้อเชิ้ตขาวครับ
มันเรียบไป อย่าหาว่าผมสอนนะครับ จะเลือกเสื้อเนี่ย มันต้องดูที่ดีไซน์ เส้นสายมันตอบโจทย์ความเป็นตัวตน หลักๆอ่ะพี่ต้องศึกษา อ่านหนังสือช่วยได้
แต่มันไม่มีรสนิยม
มันวัดกันตรงไหน เอมี่
คุณคิดว่าสองคนเนี้ย คนไหนดูมีรสนิยมมากกว่ากัน
จะดีเหรอคะพี่
พูดเลย
คนซ้ายค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ใช้ความรุนแรงเหรอ โอ้โห เดี๋ยวฟ้อง
โทษนะครับ ต่อเลยครับผม เนื้อผ้ามันล้างออกง่าย ตอนกลางวัน ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก เขาก็ไม่ต้องกลัวเลอะ ถ้าเลอะ เขาก็ไม่ต้องแหกปากโวยวายอะไรเหมือนคุณ
อะไรอะไรอะไร จะฟ้องจะฟ้อง
บุคลิกเขาก็ไม่เสีย ก็ใส่ จี คิว มัน จี คิว เป็นเสื้อเชิ้ตขาว ที่ไม่ว่าใครใส่ก็ดูดี คุณว่าผมดูดีไหม
ดูดีอะ
แล้วคุณ ดีมากเลย
เออตุ๊กครับ เดี๋ยวไปทองหล่อกันครับเอารถไปล้างให้ด้วย ครับ เออ เออดูดฝุ่นแล้วก็ เช็คแอร์ให้ด้วยนะครับ
อ้าว เฮ้ย